วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ร้านบริการขาย Robux ราคาสุดคุ้ม กดผลปีศาจของ Blox Fruits กดเพชรและ Stardust ใน map ของ All Star กด Reload Token และ Battle Pass ใน map ของ Anime Adventure และ map อื่นๆอีกมากมาย ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ในเกม Roblox นะครับใน map ของ All Star Tower Defense นะครับ ในวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเล่น EVENT นี้นะครับซึ่งเป็น EVENT Summer เออผมไม่เรียกว่าเรียกว่า Summer ได้ไหมเป็นเรียกว่า Summer ก็ได้นะเพราะว่าเอาจริงๆคือพลุเนี่ยมันเหมือนเอาอันเก่ากลับมาเลยนะครับก็คือใครที่ไม่รู้พลุคืออะไรพลุคือ reward จาก EVENT นี้เอาพลุเปิดปุ๊บคุณจะสามารถได้ skin ได้ตัวละครด้วยนะครับแต่ว่าวิดีโอเนี้ยผมยังไม่เคยเล่นเลยแต่ผมหาข้อมูลมานะครับในวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งทีกันด้วยนะครับหลายๆคนน่าจะสงสัยครับว่าทำไมผมนั้นมีชุดของยมทูตนะครับทุกคนก็คือผมเนี่ยทางนาวีนะครับได้ทำการอินไว้ผมเข้าเป็นกัปตันนะครับผมอันนี้ผมพูดจริงผมเนี่ยเป็นกัปตันเขาเรียกอะไร ยมทูตละมั้งนะครับคือตัวกัปตันเนี่ยสามารถอินไว้นะครับผม player ใครก็ได้นะครับเข้าเป็นทีมต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าตัว EVENT เนี่ยนะครับมันจะมีกัปตันนะครับที่ใส่ชุดแบบนี้นะครับแล้วก็จะเป็นคนที่สามารถอินไว้หรือว่าเชื้อเชิญนะครับคนต่างๆมาเล่น EVENT กับเราได้นะครับก็คือ EVENT เนี่ยเราจะเป็นต้องมีทีมในการลงการเล่นของเขาเนี่ยมันจะเป็นการสุ่มแต่ว่าเราสามารถอินไว้ผู้เล่นกันได้ก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ต้องมารู้ก่อนนะว่าตัวของกัปตันเนี่ยมีทั้งหมดกี่ทีมนะครับโดยเราไปที่ All Star Tower Defense แต่ว่าเอาจริงๆคือทุกคนไม่ไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้แต่ว่ารู้ไว้หน่อยก็ดีนะครับให้ทุกคนนะครับเข้ามาที่ช่องทีม Announcement นะครับทุกคนก็จะเห็นว่าเขาบอกว่าให้เรานั้นไปจอยทีมคนอื่นโดยการ invite นะครับจากกัปตัน ซึ่งผมเนี่ยเป็นกัปตันเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะฮะก็คือแต่ละคนนั้นจะมีกัปตันอยู่นะครับอย่างเช่นตัวเนี้ยนะเนี่ยหลายๆคนเนี่ยอารันคาก็จะมีนาวีบาบาบาเป็นกัปตันนะครับตัวโซลิเปอร์หรือว่ายมทูตเนี่ยก็จะมีกัปตันตามนี้ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในกัปตันนะครับแต่ว่าไม่ไม่ได้แท็กตรงนี้ แล้วก็ตัวของคิงลูฟี่บาบาบาอะไรเงี้ยก็เป็นกัปตันเหมือนกันการที่เราจะอินไว้เขาเนี่ยนะครับเราจำเป็นนะครับผมจำเป็นมากๆคือเราอะตัวคนที่เป็นกัปตันต้องอินไว้หลายๆคนหลายๆคนหลายๆคนนะครับผมไม่รู้นะครับว่าทุกคนสามารถอินไว้ให้เป็นกัปตันได้หรือเปล่าแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวผมจะสอนให้ดูสำหรับวิธีการเล่น EVENT นะครับให้เราทำการพิมพ์ slash slash นะครับในช่องแชทนะครับเพื่อทำการอินไว้ของแต่ละคน ซึ่งมันจะมีตัวของ pop up ขึ้นที่ตัวละครคล้ายๆเราขอ trade เขานะครับจะเป็นการ recruit หรือว่าเกณฑ์คนเข้ามาแทนนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับซึ่งวิธีการที่เราจะอินไว้เนี่ยเขาก็ทำมาให้ดูด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะอ่านี่ครับบอกเขาจะพิมพ์ slash slash นะครับคราวนี้ก็สามารถ recruit ได้จะเห็นตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเช่นกันนะครับเขาก็บอกเรานะครับว่าให้เราไปทำการ recruit นะครับหรือว่าไปเกณฑ์คนมานะครับถ้าเราเป็นกัปตันนั่นก็หมายความว่าผมเนี่ยเป็นกัปตันหรือว่าคนบางคนในนี้ก็อาจจะเป็นกัปตันก็ได้คนที่ดูอยู่ใครที่มีโซลิฟเปอร์ที่เป็นเหมือนเป็นทีมของแต่ละคนนะครับอย่างผมเป็นชุดคลุมยมทูตอ่าเป็นปีกเป็นอะไรคาอะไรเงี้ยคุณสามารถไปไปเป็นไอ้นี่เขาได้นะครับไปทำการอีไว้มาเล่นเป็นทีมบาบาบานะครับใน Discord เขานะครับในทีม role นะครับผมก็จะมีตัวของทีมขึ้นมานะครับโดยวิธีการที่เรานั้นจะเข้าไปที่แชทของแต่ละทีมนั้นเราต้องอรู้ก่อนนะครับว่าเราเป็นทีมอะไรอย่างเช่น เราเป็นทีมอย่างผมเป็นโซลิเปอร์นะครับผมก็กดโซลิเปอร์นะครับ ปุ๊บ คราวนี้มันก็จะขึ้นแชทนะครับว่าโซลิเปอร์ขึ้นมาเราก็สามารถที่จะดูได้นะครับว่า เขานั้นจะส่งลิงก์มานะครับให้เราเข้าไปเดี๋ยวเขาก็จะอินไว้เราแล้วซึ่งเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับใน Discord ของผมนะครับก็มีเช่นกันนะครับผมก็เพิ่งสร้างมาเมื่อกี้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือ ใครที่อยากเล่นกับฝรั่งก็สามารถมากดตรงนี้ได้นะครับคราวนี้ของผมนะครับผมใน Discord ประกาศหลักนะครับก็จะมีเนี่ยครับผมเป็นทีมของแต่ละคนนะครับใครรู้ว่าตัวเองเป็นอะไรก็เข้าทีมนั้นอย่างเช่นผมเป็นโซลิเปอร์นะครับผมก็กดเข้าโซลิเปอร์นะครับตอนนี้ก็จะยังคงไม่ค่อยมีใครคุยกันเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เซิร์ฟ วี ไอ พี ไว้ให้นะครับแล้วก็จะให้คนนั้นมาจอยกัน โอเคครับทุกคนครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในเซิร์ฟวีผมนะครับและคราวนี้ก็คิดว่าหลายๆคนนั้นน่าจะยังไม่ได้อยู่ทีมนะครับผมพวกทีมสามทีมที่ผมเอ่ยไปนะครับไม่ว่าจะเป็นอารันคาหรือว่าควินซี่โซริเปอร์นะครับอย่างเช่นผมเป็นหัวหน้าหน่วยโซริเปอร์นะครับผมสามารถอินไว้นะครับเหลือเชื้อเชิญนะครับคนที่ไม่มีทีมเข้าร่วมเป็นยมทูตได้นะครับวิธีการของผมนั้นก็คือกด slash slash นะครับผมพิมพ์ slash slash นะครับในช่องแชทนะครับอย่างผมนะพิมพ์นะ slash slash นะครับคราวนี้ก็จะเห็นนะครับว่าคนไหนที่ไม่ได้อยู่ในทีมเราก็จะมีหน้าต่าง pop-up ขึ้นว่า recruit หรือว่าเกณฑ์เขาเข้ามาเป็นหัวหน้าหน่วยนะครับ สมมุติถ้าคุณเป็นควินซี่นะครับคุณก็สามารถทำแบบนี้ได้เช่นกันคุณเป็นอารันคาคุณก็สามารถ slash slash แล้วก็ทำแบบนี้ได้เช่นกันนะครับถ้าเกิดเรานั้นคลิกที่เขา recruit เข้าทีมเราเขาจะเด้งนิดหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเขาก็จะกลับเข้ามาใหม่นะครับหลังจากนั้นนะครับเขาก็จะเป็นทีมนั้นๆนะครับอย่างเช่นผมเป็นยมทูตนะครับผมผมก็กด recruit ไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวเขาจะเด้งนะ ผมไปยมทูตนะปุ๊บอ่าไปอันนี้นะครับ ผมกดเขาเดี๋ยวเขาก็จะเด้งไป อ่านี่ครับ คือเขาไม่เป็นไม่เป็นยมทูตนะเขาไม่เป็นใครไม่เป็นอะไรเลยนะครับไม่ได้อยู่ทีมอะไรเลยผมเลยกดคลิกที่เขาเพื่อให้เขานั้นเป็นทีมของผมก็คือยมทูตนั่นเองอ่าเรียบร้อยแล้วคือถ้าตัวไหนนะครับไม่มีตัวกรอบสี่เหลี่ยมๆนะครับที่ตัวหลังจากที่เราพิมพ์ slash slash เนี่ยนั่นหมายความว่าเขานั้นนะครับอยู่ในทีมใดทีมหนึ่งแล้วนะครับทุกคนครับอันนี้คืออ่าวิธีการเชื้อเชิญนะครับผมหรือว่าส่งอินไว้ให้เพื่อนเข้าทีมนะครับกิจกรรมนี้นะครับเราไม่สามารถนะครับผมเล่นกับเพื่อนได้จริงๆนะครับแต่ว่ามันมีวิธีการเล่นอยู่ก็คือเราอาจจะต้องเข้าพร้อมกันนะครับคือเวลาเราเข้าไปในประตู EVENT นะครับมันจะเป็นเซิร์ฟเวอร์รวมนะครับมันจะ teleport ไปเลยนะครับถ้าเราโชคดีเราอาจจะ ถ้าเข้าพร้อมกันนะนะอาจจะเจอกันในในนั้นก็ได้ซึ่งตัว EVENT นะครับเล่นได้แปดคนนะครับผมคิดว่าน่าจะประมาณแปดคนแหละไม่น่าจะเกินกว่านี้ถ้าเกินกว่านี้ผมว่ามันน่าจะง่ายเกินไปผมยังอยู่ในโหมดที่อินไว้เขาได้นะครับผมก็จะอินไว้เขา แล้วเขาก็จะเด้งอ่าผมจะถามเขานะครับว่าคนที่เป็นผมส่งไปให้เขาแล้วนะครับว่าเขาเป็นยมทูตนะครับแล้วถ้าเกิดเราเขาพิมพ์ slash slash นะครับมีอะไรขึ้นที่ ที่ตัวคนไหมนะครับ ตอนแรกน่าจะมีผมคิดว่าตอนแรกยังไม่มีคงไม่น่ามีครับ น่าจะต้องให้เป็นหัวหน้าหัวหน้าหน่วย เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ามีคนบางคนบอกมีนะตามนั้นผมผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ ใครที่โดนเชิญเข้าทีมแล้วนะครับ แล้วพิมพ์ slash slash นะครับ แล้วก็ลองเชิญเพื่อนที่ไม่เคยมีทีมนะครับ มีอะไรขึ้นที่ตัวเขาเหมือนผมไหมแบบ recruit นี้ก็ฝากคอมเมนต์กันทีนะครับ คอมเมนต์กันทีนะครับ วิธีการเล่น EVENT นะครับ ก็สมมุติว่าถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณอยู่ทีมอะไรดีกว่า คุณแบบเผลอเผลอไปกดแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าอยู่ทีมอะไร ให้คุณนะมาที่โลกที่หนึ่งนะครับ มาโลกหนึ่งนะ แล้วก็เข้าประตูนี้ไปนะครับ แต่ว่าให้เรานั้นทำทีมไปก่อนนะครับว่าคุณจะใช้ทีมอะไรนะครับ ผมต้องเอาตัวไปเพราะว่าเวลาเราเข้าไปแล้วนะครับ เราไม่สามารถอ, ออกมาจัดทีมได้หรือว่าหมายถึงว่าไปจัดทีมในนั้นได้นะครับ โอเค คราวนี้ไปครับ ผมมีผ้าคลุมไหน อ๋อ นี่ไง นี่ไง อันนี้เขาเป็นหัวหน้าหน่วยนะครับ อันนี้ผมว่าน่าจะ random นะ หัวหน้าหน่วย อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน บางคนก็มีผ้าคลุม บางคนก็ไม่มีผ้าคลุมนะครับ โอเค เราเข้าไปดีกว่าหลังจากที่เราเข้ามานะครับ อย่างที่บอกครับว่าเราไม่สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับ เราเข้ามาปุ๊บ คือมันจะสุ่มนะ เข้าล็อบบี้มานะครับ เป็นล็อบบี้ EVENT นะครับ ล็อบบี้ EVENT วิธีการเช็คนะครับว่าเราเป็นทีมอะไรนะครับ ก็ให้ทุกคนนั้นมาที่ตรงนี้ครับ เดินมานะครับ มันจะมีเป็นเหมือนหุ่นอยู่นะครับ อย่างเช่นผมนะครับ เป็นยมทูตนะครับ ก็จะมีตัวของยมทูตตรงนี้ยืนนะครับ เห็นปะยืนอยู่นะครับ ถ้าเป็นควินซี่เป็นอะไรเงี้ยก็น่าจะขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็วิธีการเล่น EVENT นะครับ ให้ทุกคนนั้นเข้าประตูไปเลยนะครับ เข้าไปเลยนะครับ มันจะทำการรวบรวมคนนะครับ แล้วก็ ส่งไปที่เซิร์ฟเวอร์ EVENT นะครับประมาณนี้นะครับ สักเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับ อย่างที่บอกครับว่ามันจะสุ่มนะ เล่นกับเพื่อนไม่ได้ก็ถ้าเข้าประตูพร้อมกันก็อาจจะมีโอกาสก็ได้นะครับอ่าอย่างเช่นนะครับผมเข้ามานะครับ ตอนนี้มีโอ้มีคนมีคนในทีมผมที่ผมอินไว้ไปเมื่อกี้นะครับสองคนนะครับอ่าตอนนี้มีทั้งหมดแปดคนนะครับอ่าลองดูกันว่ารอบนี้จะผ่านไหมครับ วิธีการเล่น EVENT นะครับก็ง่ายมากครับ คือมันจะออกมาแค่ทางเดียวนะครับ แล้วก็บอสเป็น pushy นะฮะ เลือดบอสนะครับอยู่ประมาณ สิบ สิบ billion แล้วกันนะครับ แล้วก็หลังจากที่เราจัดการบอสได้แล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะได้เป็นเหมือนพลุออกมานะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าตัวพลุเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูทีหลังนะครับ ตัว EVENT เนี่ยผมจะไม่สอนเล่นมาก เพราะว่าเอาจริงๆแล้วมันก็เล่นง่ายนะครับ ถ้ามีเพื่อนๆมีทีมดีๆนะครับ ก็นั่นแหละครับ จะจบเร็วนิดหนึ่งนะครับ ซึ่ง reward เนี่ยนะครับมันก็จะ drop นะครับสามชิ้นถึงห้าชิ้นนะครับเป็นต้นไปนะครับ สูงสุดคือ ห้า ต่ำสุดก็คือสามแหละนะครับ ผมเดาว่าประมาณนี้นะครับ เท่าที่ลองลองมานะครับสำหรับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขอตัดแล้วกันนะครับ แล้วมาดูครับว่าช่วงสุดท้ายนั้นจะเป็นยังไงครับ
A few moments later.
โอ้แต่ cooler แม่งเยอะจริง โหมดเนี้ยยังโอ้โหแม่งทุกคนจะบอกว่า cooler นั้นเหมาะกับทุกโหมด คือจริงๆมันก็เหมาะกับทุกโหมดอะ <laughs> จะบอกว่าโหมดนี้โหมดนั้นโหมดโหมดนู้นไม่ได้นะมันก็เหมาะกับทุกโหมดนั่นแหละ ห้าพันล้านนะครับ เลือดห้าพันล้านนะทุกคนมันมันเยอะมากเลยนะเว้ย จบแล้ว คราวนี้คุณนะครับก็จะได้ของ Spirit Firework มานะครับ สองอันสามอัน อ่ะสามอันนะครับ จะ replay ก็ได้ถ้าคุณเจอทีมดีนะ แต่ว่าผมไม่ replay นะครับ ผมจะกดออกนะครับ ก็อันนี้คือวิธีการเล่น EVENT นะครับ ไม่ต้องโยนเหมือนผมนะครับ เพราะผมเอาตัวละอะไรคอนอะไรมาก็ไม่รู้นะครับ จริงๆก็ต้องเอาคูลเลอร์ เอาตัว meta meta มานะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ มีพุชชี่ก็ยิ่งดีเหมือนกันนะ เพราะว่ามันจะทำให้บอสตัวพุชชี่เนี่ยตายเร็วอะไรประมาณนี้นะครับ ทุกคน อันนี้ก็คือวิธีการเล่น EVENT นะครับเออแต่ว่าทุกคนก็น่าจะเล่นเก่งกว่าผมนั่นแหละนะครับ วางนู่นวางนี่วางนั่นอะไรก็ได้นะครับวิธีการเปิดนะครับให้มาที่ storage นะครับ ผมชินนะ storage นะครับ แล้วก็มาที่ firework นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วกด use ไปปุ๊บ เป็นซาสึเกะ summer ครับ skin นะครับ เป็น skin อ่ะ ต่อมา โป๊ะอ่าเหมือนเดิมครับ skin <laughs> อ่าดูกันต่อ เหมือนเดิมปะโอเคครับคุณเชื่อเรื่องซาสึเกะสามตัวหรือไม่นะครับ ผมเชื่อนะครับ เพราะว่าผมโดนมาแล้วนะครับสามตัวนะครับ นี่ก็คือวิธีการเล่น EVENT นะครับผมซัมเมอร์นี้นะครับ ก็งงอะไรสงสัยอะไรก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ ใครที่อยากจะเป็นทีมยมทูตนะครับ ผมเข้า Discord ของผมนะครับ ผมจะมีลิงก์เซิร์ฟ วี ไอ พี ของผมนะครับ แล้วก็เข้ามาแล้วผมก็จะสามารถอินไว้ได้ หรือว่าคุณไปขอให้เพื่อนๆที่อยู่ในทีมนั้นอินไว้ก็ได้เช่นกันนะครับ ในวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมนะไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์นะผมกดแชร์และกด subscribe ด้วยนะผมในวิดีโอถัดไปจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ ขอให้สนุกกับ All Star Tower Defense สวัสดีครับ